สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี แปดร้อยสี่สิบสอง รายได้ น่าจะอ่านว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย นะครับ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย นายจ้างหัก หกร้อยสี่สิบ ส่งประกันสังคมถูกไหมครับ ถ้าใช้คำว่ารายได้ อาจจะถูกต้องแล้วครับ เพราะรายได้บางตัว ไม่ถือว่าเป็นค่าจ้างในเวลาทำงานปกติ จึงไม่ได้ถูกนำมา ร่วมคำนวณเพื่อหักเงินสมทบนะครับ คือการหักเงินสมทบเพื่อส่งประกันสังคมในเวลาทำงานปกติเนี่ย หักร้อยละห้าของฐานค่าจ้าง สูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าสมมุติว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย เนี่ย ไม่ใช่รายได้อย่างอื่น แต่หมายถึงค่าจ้างในเวลาทำงานปกติ เวลาที่คิดจริงๆก็ไม่ได้คิดจาก หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย นะครับ แต่คิดจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ในภาวะปกติเนี่ยนะครับ จะต้องถูกหัก ร้อยละห้า ร้อยละห้าของ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ภาวะไม่ปกติ ก็อาจจะหัก หกร้อยสี่สิบ ก็เป็นไปได้ เพราะว่าภาวะไม่ปกติเนี่ย เป็นการลดหย่อน เพื่อให้ผู้ประกันตนไม่ต้องจ่ายเงินเยอะนะครับ แต่คราวนี้คุณก็ต้องไปดูว่า เฮ้ย มันเป็นแบบนี้ตลอดไหม ถ้ามันเป็นแบบนี้ตลอดก็แสดงว่า มันเป็นภาวะปกติแล้วนะครับ ก็คือทุกเดือนทุกเดือนที่ผ่านมา ไม่ใช่ช่วงโควิด แต่ว่าเป็นช่วงปกติแบบเนี้ย ก็หักเท่านี้ ก็แสดงว่าตัวเนี้ย ก็คือตัวที่หักในภาวะปกติ ซึ่งมันไม่ได้มาจากฐานค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่มันมาจากฐานอื่น ซึ่งรายได้รวม หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย มันอาจจะมีหลายตัวมารวมนะครับ อย่างเช่นอาจจะรวม โอ ที ด้วย โอ ที หรือว่าล่วงเวลาเนี่ย ถือว่าไม่ใช่ค่าจ้างในเวลาทำงานปกติ ไม่ถูกนำมาร่วมหักเงินสมทบนะครับ หรือว่ารายได้อย่างอื่นที่จ่ายแต่ไม่ได้ตอบแทนการทำงาน จ่ายเพื่อเป็นสวัสดิการ ไม่ได้มีหลักเกณฑ์ที่ เอาเรื่องของการทำงานมาวัดอย่างเนี้ย ก็ไม่ถือว่าเป็นค่าจ้างในเวลาทำงานปกติเช่นกันนะครับ ดังนั้นถ้าใช้คำว่ารายได้เนี่ย อย่างที่ผมบอกครับ หัก หกร้อยสี่สิบ อาจจะถูกต้องแล้วก็ได้ เพราะรายได้รวม ไม่ได้หมายถึงมันเป็นค่าจ้างในเวลาทำงานปกติล้วนๆนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนคำถามใหม่ครับ ค่าจ้างในวันและเวลาทำงานปกติ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไป หัก หกร้อยสี่สิบ ส่งประกันสังคมถูกไหม คำตอบคือผิด ถ้าหกร้อยสี่สิบเนี่ยมันต้องมาจากฐานอื่นที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับอ่ะคือผมทำสูตรสำเร็จมาให้แล้วนะครับ วิธีการคิดนะครับก็คือคุณเอาหนึ่งร้อยตั้งหารด้วยห้าแล้วคูณด้วยตัวเลขที่ถูกหักเงินสมทบนะครับก็คือประกันสังคมจะหักสูงสุดอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับซึ่งมันก็คือ ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองดังนั้นคุณถูกหัก หกร้อยสี่สิบ บาทผมก็จะเปลี่ยนจากเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยเป็นหกร้อยสี่สิบ มันมาจากฐาน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ครับดังนั้น ค่าจ้างในเวลาทำงานปกติของคุณที่ไม่ได้รวม โอ ที ไม่ได้รวมรายได้อย่างอื่นที่เป็นสวัสดิการที่นายจ้างจ่ายแต่ไม่ใช่การตอบแทนในเวลาทำงานปกติคือตัดพวกเหล่านั้นออกไปแล้วมันเหลือตัวนี้ใช่ไหมเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ถ้าใช่ก็คือถูกต้องแล้วแต่ถ้าหากว่าคุณไปดูแล้วเฮ้ยมันไม่มีอย่างอื่นเลยเนี่ยมันเป็นค่าจ้างล้วนๆเลยเป็นค่าจ้างล้วนๆที่ไม่ได้เกิดการทำ โอ ที ไม่ได้บอกว่ามี ค่ากินค่าใช้อะไรอย่างอื่นมาบวกเพิ่มเลย แต่เป็นแค่ค่าจ้างอย่างเดียวแล้วมันเป็นตัวเลข หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ซึ่งจะต้องใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วหักออกมา หกร้อยสี่สิบ อันเนี้ยคือหักไม่ถูกนะครับที่ถูกต้องคือต้องเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ถ้าหัก หกร้อยสี่สิบ ก็อย่างที่แสดงให้ดูครับมันไม่ได้มาจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่มันมาจาก หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ตามที่คำนวณเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ